สวัสดีค่ะแหม่มมาร์โคนี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านเกตนิภานิคมพัฒนา ซอย 1นะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านที่เป็นทาวน์เฮาส์แต่ได้สไตล์เหมือนบ้านแฝดนะคะ ที่นี่ค่ะเดอะมาร์โคนี่ โซนซอย 1นะคะ ชื่อหมู่บ้านเกตนิภาค่ะ เป็นบ้าน renovate นะคะ แล้วก็เป็นบ้านทาวน์เฮาส์หลังริมสไตล์ก็คือจะเหมือนบ้านแฝดนะคะ ลักษณะของตัวบ้านนะคะ ก็ตอนนี้เรากำลัง renovate อยู่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นทาวน์เฮาส์นะคะ หลังริมขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเดิมๆเลยอ่ะ เขาจะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์2ห้องนอน 1 ห้องน้ำ อันนี้เราก็ต่อเติมนะคะ เป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แล้วมี 1 ห้องครัว เราก็เปิดประตูด้านหลังบ้านได้นะคะ สามารถเดินเข้าห้องครัวด้านข้างบ้านได้เลยนะคะ ตัวหลังคาอันนี้เดี๋ยวเราลงสีให้ก็จะเหมือนหลังคาแบบ ใหม่เลยนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณด้านหน้าบ้านตรงนี้นะคะ เราก็ ลงสีกำแพงให้นะคะ แล้วก็โทนสีของตัวบ้านที่เราใช้นะคะ จะเป็นโทนสีเทาเข้มเทาอ่อนตัดด้วยขาวนะคะ แล้วก็รั้วประตูเหล็กจริงนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราต่อเติมนะคะ เดิมๆเนี่ยถ้าลูกค้าเข้ามาก็จะเห็นเนี่ยค่ะ ด้านข้างของเพื่อนบ้าน อันนี้เป็นทรงบ้านแบบดั้งเดิมนะคะ หลังคาที่เห็นจั่วด้านหน้าอันนี้ก็คือเขาต่อเติมออกมานะคะ เดิมๆก็คือจะประมาณนี้เป็น2นอน1น้ำนะคะ เราต่อเติมให้เป็น3ห้องนอน2ห้องน้ำ ลักษณะเหมือนบ้านแฝดเลยค่ะ แต่ว่าตามเอกสารจะเป็นทาวน์เฮาส์นะคะ อันนี้เราปูกระเบื้องลงจอดรถ ต่อออกมาด้านหน้าให้นะคะ ส่วนบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านตรงนี้นะคะ เราก็จะยังคงพื้นที่ดินเอาไว้ให้ลูกค้านะคะ เอาไว้ปลูกผักทำสวนจัดสวนหย่อมสวยๆนะคะ ซึ่งบริเวณด้านขวามือตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นประตูบานกระจกนะคะ กรอบสีขาวเขียวตัดแสงนะคะ ต่อเติมออกมาเป็นอีก1ห้องนอนให้นะคะ แล้วก็ด้านในตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น2ห้องนอนค่ะ แล้วก็จะมีบริเวณด้านหลังห้องครัวนะคะ จะมี2ห้องน้ำกับ1ห้องครัวทำเคาน์เตอร์ครัวให้นะคะ กำแพงตรงนี้เนี่ยเราก่อให้ใหม่เลยนะคะ เนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่อง กำแพงเดิมนะคะ มีการจริงๆกำแพงตัวคานเนี่ยยังดีอยู่ แต่ว่าเดิมจะมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่ ทำให้ต้นไม้ใหญ่รากเนี่ยไปดันกำแพงเอียงแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็เดี๋ยวเราทำกำแพงเทคานตั้งแนวให้ใหม่ ก็จะได้กำแพงแบบในสภาพเรียบร้อยสมบูรณ์นะคะ อันนี้ช่างก็ เตรียมงาน ค่อนข้างเกือบ 100% แล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ประมาณสัก 80 อันนี้ก็คือทำฝ้าให้ใหม่เลยนะคะ อันนี้เป็นห้องที่เราต่อเติมขึ้นมาให้ใหม่นะคะ จะเป็นปูกระเบื้องแกรนิโต้แบบนี้นะคะ ห้องครัวก็ปูกระเบื้องแกรนิโต้นะคะ เดินระบบไฟ แล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็คือฉาบแล้วก็ใส่บานประตูนะคะ ประตูกระจกค่ะ แล้วก็หน้าต่างกระจกค่ะ ตรงนี้ก็จะได้เป็นแบบห้องใหญ่ห้องหนึ่งบวกกับบริเวณด้านหน้าบ้านตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ปลูกผักจัดสวนหย่อม แล้วก็ด้วยความที่บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังริมนะคะ ลูกค้าก็จะสามารถจอดรถหน้าบ้านเหมือนรถฝั่งตรงข้ามแบบนั้นได้เลยนะคะ เราก็จะได้พื้นที่หน้าบ้านใช้สอยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ พื้นที่บริเวณข้างบ้านตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเดินใช้งานได้จริงเลยค่ะ ตรงนี้ก็เดินไปเปิดประตูตรงนั้นนะคะ เข้าด้านหลังครัวได้เลยนะคะ เราต่อเติมให้ครบตรงนี้เดี๋ยวฉาบเสร็จสวยงามแน่นอนนะคะ บริเวณด้านหลังครัวนะคะ ตอนนี้เข้าไปไม่ได้เนื่องจากว่าช่างล็อกบ้านแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ ว่าบ้านหลังนี้เสร็จแล้วจะมีฟังก์ชันของตัวบ้านเป็นแบบไหนนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหานะคะ แบบ บ้านไซส์ใหญ่ๆกว้างๆแล้วก็ ราคาเบาๆสบายกระเป๋านะคะ หลังนี้ลูกค้ารายได้อยู่ที่ 13,000 บาทก็ซื้อได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นบริเวณด้านหลังบ้านห้องครัวนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเป็น เคาน์เตอร์ยาว 3 เมตรเลยนะคะ เคาน์เตอร์ใหญ่แล้วก็ปูกระเบื้องแกรนิโตปูกันเปื้อนให้ด้วยนะคะ อันนี้แบบเปิดเข้าไปไม่ได้นะคะเนื่องจากช่างกลับบ้านไปแล้ว ด้านในเนี่ยค่ะ ห้องครัวกว้างใหญ่มากๆ อยากให้ลูกค้าได้เข้ามาดูแล้วก็ตัวเพดานนะคะ สูงโปร่งมากๆนะคะ บรรยากาศดีร่มรื่นค่ะ นิคมพัฒนาซอย 1ค่ะ หมู่บ้านเกตนิภา ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะที่ 093-396-2949 หรือ 096-0199692 นะคะ ที่นี่สะดวกสบายนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ เดินทางไปจุดไหนไปทำงานไปโรงเรียนไปวัดนะคะ ใกล้ไปหมดเลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้แล้วก็บรรยากาศดีเงียบสงบค่ะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นสวนทุเรียนสวนมังคุดสวนผลไม้ผสมนะคะ เรียกได้ว่าอยู่ติดเมืองแต่ได้สวนผลไม้นะคะ เอาไว้ มองเล่นนะคะ เป็นสวนของเพื่อนบ้าน เก็บรับประทานไม่ได้นะคะ ซึ่งบริเวณด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ติดกับสวนเขาเลย แล้วก็เป็นหลังริมด้วย พื้นที่ประโยชน์ใช้สอยเนี่ย เป็นพื้นที่แบบว่ากว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้เราก็สามารถใช้จอดรถเหมือนบ้านเพื่อนบ้านตรงนี้ได้นะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ รายได้อยู่ที่ 13,000 บาทนะคะ กู้ได้สบายๆ ทางเราดำเนินการยื่นกู้ให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีครอบครัวที่อบอุ่น ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ